พ่อกาบสบายดีอีกเถื่อนหนึ่งนะทุกคนนะวันนี้พ่อกับตอนสวปลาวนะทุกคนวันนี้จอดไปข้างนอกนะทุกคนไปเดินชมวิวในป่านะทุกคนนี่นะทุกคนนะก็ไม่ได้เปรียบเทียบถึงว่าป่านะทุกคนนะมันไม่ใช่ป่าแต่มันเป็นวิวที่ทิวทัศน์ที่ดีนะทุกคนนะไม่บอกหรอกว่าอยู่ที่ไหนนะทุกคนนะเดี๋ยวเราจะมาเดินชมวิวว่าเออทิวทัศน์มันจะเป็นยังไงนะทุกคนนะธรรมาชาติมากกับบรรยากาศกัขบขึ้นเดียวกับ อยู่อันบรรยากาศเหมือนกันกับอยู่ซอปอล่าวนี่ทุกคนมีอันแทบบ้านเดียวกันมาเพาะกันกะเพอกันแล้วก็ดีใจนะทุกคนเนาะทุกคนทุกคนก็เดี๋ยวดีใจนะทุกคนเนาะที่ว่าเพาะกันแล้วกะบ้านเดียวกันเพาะกันแล้วกมวนซืนกันไปนะทุกคนเนาะปีใหม่ปีใหม่ไทยปีใหม่เล่าเนาะทุกคน ตอนนี้ก็นั่งอยู่ไต้ห่มใหม่ใหญ่นะทุกคนเนาะเพราะว่าอากาศมันดีแห้งุ่มแบบเย็นเย็นนะทุกคนพากันนั่งเล่นอยู่ในตูบหน่อยนะทุกคนเนาะส้มวิวทั้งหลังเลก็เป็นริมริมน้ำนะทุกคนเนาะแต่ว่ามันเป็นคลองน้ำคลองน้ำาด้น่อยมีพักมีหยาม,มีปูมีปลาตอนนี้ก็กำลังยางเลาะ ริมคลองนะทุกคนเนาะนะนะยางเบิ้งวอนมีอยังแหนนะทุกคนชมไปเรื่อยๆนะทุกคนเนาะยางเบิ้งไปเรื่อยๆออใช่กรนะตามมึงนะจะคล้องบ้านอยู่อยูอ่เป็นสวนเนาะเป็นสวนในพี่น้ขอข้างในคลิปนี้ก็ต้องขอโทษเพื่อนๆและเอฟซีทุกคนเนาะเพราะว่าดอนกันบบูลูว่า สีเอาคอนเทนต์แบบได้มาให้ทุกคนเบ่งเนาะเพราะว่าดอนมักแบบนี้เนาะทุกคนเนาะมักธรรมศาสตร์ก็เลยถ่ายบรรยากาศแบบนี่ให้ทุกคนเบ่งเนาะทุกคนเนาะแต่กะทามักกะกดไหลเนาะทุกคนเนาะ้าบ่มักกะบ่เป็นยังเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าดอนสั่งเพื่อความบันเทิงเนาะทุกคนเนาะคลิปนี้กะขนาดจจบเท่านี้นะทุกคนเนาะแตถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนเบ่งไปเรื่อยๆกนเนาะทุกคนเนาะ ฝั่งไหนก็มีพักกูนอนได้ไงพักกูดุ้ยเขาคือบุก,กินเนาะ,ะ,ะเจ้าบุกินได้ไปนอนนี่หน้าบูกยอดบุกได้ไปนอนแต่ว่าถามมันอยู่ฝั่งนี้ก็สิเอาได้อยู่แต่ว่ามันอยู่ฝั่งนะั้นย่านพระเจ้าหายพระเจ้านอนเเผาอยู่บรรยากาศ ร่มรื่นนะทุกคนนะตอนนี้ก็กลับมากลับมาเป็นเลยนะทุกคนนะตอนนี้ก็มืดเติมเลยคลิปนี้ก็เขาจู่ปิ้งทนี้นนะทุกคนเนาะเพราะว่าดอนกับบอควายมีเวลาถ่ายรลายปันนัเนะทุกคนเนาะเพราะว่าบอไดไปเที่ยวนะทุกคนเนาะก่าคลิปนี้ก็ขอฝากคือก้าวเ้ยทุกคนเด้อฝากกดไลค์กดซับสไครต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ดอนซอบอล่าเ้อทุกคนเด้อคลิปนี้ก็ขอก้าวคำว่าสบายดีทุกคน